Get up, get up, get up. I'ma show you everything I got inside. I won't give up, give up. Never backing down, this is my fight. Every word you say.
ไปกฎจราจรแม่งไม่มีความหมายที่อะไรละไก่พวกนี้เลย แล้วก็ชนคนตาย ลุงใส่หมวกคริสต์มาสด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  โอ้ โอ้ยแม่งโอ้โอ้ รถ จอดหน่อยจอดหน่อยจอดจอดเฮ้ออุ้ย ขอรถหน่อยขอรถหน่อย เอา เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวคุณจะรีบไปไหนอะ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยคันนี้ดีกว่าคันนี้ดีกว่า จอดด้วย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  นั่นแหละ ขอหน่อย ลงมา โอ้ย ทำไมรถสภาพมันอย่างนี้ตลอดเลยวะ
ว่าไง
แก้วอ่ะเอ้ยแก้วอ่ะ
คนนำทางไง
โอ้โห
ไป
นำทาง
ขับรถเองนะ
เออ
ไม่ขับให้ละตอนเนี้ย
ไฟเขียว
โอเค
เฮ้ยไฟแดงโอ้ย
ดีนะดีนะตำรวจใกล้ๆหน้าตาตำรวจ
ไม่ทันละ เออ
ไม่บุบเนาะ
เห็นแล้วไปปุ๊บ
นะบุบอะแล้วคนอื่นเขายังบุบด้วย
ไอ
เฮ้ยเฮ้ยคุณลุงกระโดด ใครกระโดดวะ
แม่งเอ้ย
หมวก Free Fire ด้วยวะ
โอ้
ไอ้นี่ ว้าว เยี่ยมทำรถค่าเสีย
แม่งเอ้ย เอา เกิดอะไรขึ้น <laughs> เอา เป็นไรอะ เป็นไรอะ ตำรวจเป็นไร ตำรวจเป็นไรวะ โอ้ย เอา เฮ้ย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  เออ ตำรวจเป็นไร ตำรวจเป็นไร เอาถอยเอาถอย เอาถอย ถอยไปไหนถอยไปไหน ตำรวจ ตำรวจเป็นไรเนี่ย สติมึงดีไหมเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไงเนี่ยมึงอะทำงานอย่างเงี้ย ไม่บริการประชาชนเลยเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ยเอ้ยรถอะไรวะเนี่ย รถกระบะวะ เออ เฮ้ ดันคันนี้ออกมา
ว่าไง
ไม่เอาละ
โอ้เฮ้ยไปในบาร์ดิหน้าวิดพื้นอะจอด
ไม่เอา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 
โอ้
เงียบเงียบ
นะ ได้ เป็นผีในรถนะสามารถควบคุมไปไหนก็ได้
โอ้ย
เดี๋ยวขับเองก็ได้มา มีจนคนตาย
อุ้ยไปชนคนเขาทำไมวะ
ช่างมันดิเอาไป เดี๋ยวไม่ต้องขับแล้วเดี๋ยวข้าขับเอง
แต่รถนี่มันรถอะไรวะเนี่ย
รถข้าไง
แต่เจ้าจะพาข้าไปไหนเนาะ
พาไปถังขยะไง น่าเจ๊งอยากไป แล้วมาเดี๋ยวพาไปขับ
นี่มันแปลก
เลี้ยวขวาก่อนเลี้ยวขวาก่อนนะ พาไปของดี โอ้รถจะพังแล้วขอโทษที ไปต่อไปต่อ
พัง
ไป
พังไปซะ
ออกไปจากรถรถจะไหม้แล้ว
โอ้ย ดีดตัวออกมาเฉยเลยโอ้ย ระเบิดตายไหมเนี่ยไม่ตายตายเอ้า อุ้ยอุ้ย ทำไมเด็กแถวนี้มันชอบแง้นกันจังเลยวะไม่เข้าใจเลยจริงๆวะเอ้า หยุดโอ้ย นี่รถอะ
อืม นะขับเองแล้วกันไม่ขับแล้วเหมือนเมื่อกี้รถระเบิด
กลับบ้านดีกว่าวะ ว่าแต่บ้านกูอยู่ทางไหนวะเนี่ย จะไปถึงไหมเนี่ย
จะไม่ได้อีกแล้วเหรอ ตาที่แล้วข้าขับนะแต่ตานี่ขับเองนะ ข้าขับไม่เป็นไงข้าก็เลยต้องให้เจ้าขับ เข้าใจ โอ้เปิดเลย
อ๋อ
เอ้าไปชนรถคนอื่นเขา มาชนรถเฮ้ยทำไมรถสีมัน3D จังอะ ไม่เป็นไรข้าเป็นผีในรถ ทำรถคนอื่นบุบไม่เป็นไร ไปทำข้า
เอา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  เอาเอา
โอ้ เอ้ยข้าเจ็บ
เอาเอา เอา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  โอ้โหไม่โอ้โห ไม่ไหววะ การจราจรมัน ทำไมแถวนี้มันเถื่อนจังเลยวะอ๋อตำรวจมึงยิงประชาชนด้วยเอ้าทำอะไรอะ ทำอะไรตำรวจ ไม่จับใครวะนะ โอ้โห ตำรวจมึงไล่จับมึงไล่ยิงเลยเหรอไม่โจรเหรอด้านหน้าวะเดี๋ยวช่วยจับให้ โจรเหรอโจรเหรอ เอ้ยโจรเหรอวะ โจร ตำรวจวะ อ่ะจบละ แค่ต้องหารถกลับบ้าน คันไหนดีวะ คันนี้แล้วกัน เอา สงสัยคันนี้ก็คงไม่อยากให้เราขึ้น เพราะฉะนั้นก็ต้องไป ว่าแต่กูอยู่ตรงไหนวะ โอ้คันนี้ไง โอ้ยพี่เดี๋ยวรถแรงอะโอ้ย แถวนี้เขารวยกันเรื่องไงวะรถต้องเป็นร้อยทุกคันเลยมั้ง เป็นอะไรกันวะ คือมันทำไมวะรถไม่เป็นรอยยังอยู่กันไม่ได้เหรอน่ะ ไปชนตูดเขาอีกแล้วอะ เฮ้ยคันเมื่อกี้นี่ว่ะอ๋อสงสัยมารับ มา รถสวยอย่างนี้ต้องขับกลับบ้านสักหน่อย
อืม
เงียบๆไปเองเดี๋ยวข้าขับ เอ้ย
ทำไมเหรอ ทางกลับบ้านแกอยู่ไหนล่ะ
นายช่วยควบคุมให้ฉันไปเอาไอ้รถคันสีม่วงเมื่อกี้ได้ไหม
ได้เลย เดี๋ยวขับชนให้
ไปไหนแล้ว
คันไหนอะ
ไม่ใช่เป็นคันแบบนี้เลยแหละ
อ๋อคันนี้เหรอสวยดีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คันเอา ไปไหนซะแล้ววะ
ถ้ารถข้าใกล้ระเบิด ข้าจะเด้งตัวเจ้าออกไป
เอา ใครวะแมลงอยู่บนรถวะ
ฆ่าคนตายนะ
มันเบรกไม่ได้
โทษที แล้วคันสีม่วงอยู่ไหนอะเอาไม่ขับแล้วไปแล้ว
เอาคันสีม่วงเอาเฮ้ยเบรกทำไมวะ
ขับเองแล้วกัน
ไม่ใช่คันนี้
ขับเองแล้วกัน
เอา
ไม่ขับแล้วพูดอย่างเดียวแล้วมา
บ้านคุณป้าวะ
เอ้ยชนป้าเลย
ไม่ใช่ปลากูเฮ้ย
อืม <laughs>
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้
ทำไมเจ้าขับไปได้เรื่องเลย
โอ้ โอ้ยที่มันเด้งตัวออกเอา เออเฮียแม่งทิ้งกูเลย AI โง่เอ้ย เอ้า เราชาตินี้พี่จะถึงบ้านไหมล่ะโอเค นั่งยังไงวะอยากรู้ โอ้เอาเฮ้ย อย่างนั้นก็ได้เหรอวะ โอ้ จอดหน่อยจอด โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ my god อย่าไปชนคนนะมึง เออ โอ้แม่งทำไงดีวะเนี่ย ไปไหนไม่ได้แล้ว คันหน้านี่ต้องคันนี้คันนี้ก็ได้วะธรรมดาดี เอ้า ไม่หยุดให้กูเลย เออนี่ต้องสองคันนี้แหละ คันนี้ อุ้ย โอ้ อะไรของพวกมึงวะเนี่ย มันต้องคันนี้วะคันนี้มันฉูดฉาดดี โอ้ย ขับสบายดีวะคันนี้
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยไปดักหน้าแบบนั้นไม่ได้นะเฮ้ย
ได้ดิ เออ
อ้าวคนโมโหแล้วนะ
เออ เออไม่ รถไปแล้ว อี อ่ะแล้วกูไปต่อยเขาทำไมวะ เฮ้ยป้าผมไม่ได้ตั้งใจโอ้ย โอ้ย ออกมา รถสวยดีนี่หว่า
ไหนทางกลับบ้านนะ
ไม่รู้อยู่ตรงไหนวะ อยากได้รถ
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนไหมถอยหลังก่อนแล้วเลี้ยวกลับ
อยากได้รถคืนไหม เอาไปเลย เอา เฮ้ย
เลี้ยวกลับเออ
เออ
เออขับเอา
เฮ้ยมาไหนวะวัยรุ่นควยไร วัยรุ่นหนีเหรอวะมานี่เลยแกน่ะ
โอ้ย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 อะไรวะเนี่ยอ๋อ
โอ้
ลงมานี่เลยมึงอะ
โอ้ โอ้
เออนั่นแหละ
อ๋อ
ลงมากระทืบมันเลย
ซัดหน้ามันเลยซัดหน้ามันเออ
กระทืบมันเลยกระทืบมันกระทืบมันนั่นแหละ
โอ้โอ้
เฮ้ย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 จะหนีไปไหน
ต่อยมันไปเลยแม้มันหนีไปได้
เออ
โอ้
หมัดจะมวยจะควยเลยก็ได้มาเลยมาดิเฮ้ย
เออ เออหน้ามึง
โอ้
มา
แม่งไอสัตว์เอ้ยทำไมไว้ลูกตุ๊ดเอ้ย
โอ้ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเออนั่นแหละ
ต้องหนีมึงอะลงมาเลย
นั่นแหละเออ
ทำอะไรมึงอะฮะ
โอ้
ลุกขึ้นมาดิ
ขึ้นมาดิ
เอ้ย
ขึ้นมา ลุก แล้วแค่ฟาถาง
เออ ลองยืนอยู่เฉยๆดิจะมีคนมาสนใจไหม ดูแล้วคงไม่มีใครสนใจหรอกเอา ไอ้สองคันนี้มึงอะไรกันเนี่ย เฮ้ยดีว่าคันนี้ไม่หลุดโค้งซะด้วย โอ้โห ถึงบ้านแล้ว ว่าแต่ทำไมบ้านมึงลอยอย่างนี้วะเนี่ย เอา ใช่บ้านกูจริงไหมเนี่ย นี่โอเคถึงบ้านแล้ว บ้าน เตียงนอนเอาลืมไปธนาคารมันยึดบ้านกูไปแล้ว ครอบครัวไอ้โบหมากูแม่งไปไหนหมดวะ อ๋ออะไรวะเนี่ย ถึงขนาดที่ว่ามึงรื้อทุกอย่างในบ้านกูออกไปหมดเลยเหรอเนี่ย ช่างมันเถอะ อ้าว ทำไมกูออกไม่ได้อะ อ้าว เจริญ รั้วบ้านนี่ เปิดไม่ได้วะ เปิดไม่ได้ต้องปีนออกเอา ปีน อะไรของพวกมันวะเนี่ย พวกมึงเป็นอะไรกันมึงชอบเล่นงูกินหางกันเหรอฮะ โน่นไฟแดงอะจอดได้แล้ว เอา เข้าไปแถวบ้านกูเงียบประจำเลย ตำรวจมึงทำงานเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย เอาเขาทำอะไรผิดอะทำอะไรเฮ้ยเขาทำอะไรผิดแต่ไปยิงเขาเฉยเลยเหี้ย ตำรวจไล่ยิงหน้าด้านๆไม่ถามก่อนเลยเหี้ย เอ้า อะไรอะมึงไปชน ตำรวจแม่งก็ อะไรของมึงวะ เอาแล้วตำรวจไปทำไมตำรวจเข้าไปอยู่ในบ้านเพื่อนบ้านเขาได้วะ เอาตำรวจ สู้ชีวิตชีพเองเลยวิ่ง วิ่ง ตำรวจ3คนเลยเหี้ย วิ่ง วิ่ง ไปไหนวะเนี่ย เลย พี่เป็นไรอะทำไมพี่เดินอย่างนั้น ทำไมมึงเดินจงกรมอย่างนั้นวะ ไม่เข้าใจคนแถวนี้จริงๆเลยมึงเป็นไร เออ แม่งไอ้คู่นู้นเอ้า เป็นไร ตำรวจเอ้า เป็นไรอะเอาเป็นไรตำรวจเป็นไร ตำรวจเป็นไร วิ่งวิ่งพี่หลบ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 เออ แล้ววิ่งติดกำแพงด้วยโง่ชิบหายเลย โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยแม่ง ไม่น่าเลย ตำรวจ เอา กูเป็นไรวะ เอาอ๋อ ตำรวจมันเอาเรื่องไปเฮ้ย เออไฟแดง มีรถฟรีวะต้องจัดสักหน่อยแล้ว ลงไป เออ เอ้า ไม่ชนในคุณชนผมอย่างเงี้ยฮะ เอ้า เฮ้ย
โอ้รถกูไปอย่างเงี้ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะฮะออกมาเลยอะ
เอา โอ้ยผู้หญิงลากมาเอา
ฮะ เป็นอะไรมึงอะ
ทำไม
มาดิมาดิลุกลุกลุก ลุกถีบมากเลย
เอา เออ
ยังไงลุกขึ้นมาดิลุกเออ
ต้องต่อย
เอามาลุกออกออกเออเออ
ต่อย โอ้ยขอ
เออ
ฮัลโหล ออก
เออ
ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว นึกจะเจ๋งก็ไม่เจ๋งวะไอ้พวกนี้มันกระจอกที่เป่งเลย รถเนาะ รถมาดีรถสวยวะ ทหารเหรอกูไม่กลัวหรอกแม่ง
อืม มาอีกแล้ว
รถมันช้าจังเลยว่า ช้าอย่างนี้ก็ดีละ โอ้
ไหนบ้านนะ
ก็เมื่อกี้ไง
เมื่อกี้อะไร
เข้าใจไหมอิสริ
เป็นหุ่นยนต์
เฮ้ย ตามรถคันนำ
ทำไมอ่ะโอเคเดี๋ยวขับให้ เดี๋ยวขับเอง
คันนี้ ราคา อ๋อ
Okay, let's go.
อ๋อ อ๋อ
โอเค มาต่อ
ก็ไปเที่ยวกันดีกว่าไป
อืม
ที่ทะเลทราย ซาฮารา
อยู่ไหนทะเลทราย
ก็พิกัดแท็กไว้สิวะ มันเป็นหุ่นยนต์จริงปะเนี่ย
จริง
กดระบบแล้วพาไปดิแล้วเข้า
โอเคเลี้ยว ตรงไป
โอเคตรงไปเอา ก็ปล่อยให้มันขับไปแล้วกันนะ
เลี้ยวซ้ายมาอีก2 เมตร
โอ้โหดิฟให้ด้วยเย็ดเข้เฮ้ยบางทีมันก็ดิฟแม่นเกินไป
ตรงไปอีก100 เมตรแล้วเลี้ยวซ้าย
โอ้โห นอ
แล้วเลี้ยวขวา
ฮะ เอ้ย โอ้โหมึงแม่งคำนวณช้าจังวะ เฮ้ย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  รถด้านหน้ามึงไม่คิดจะหลบให้หน่อยเหรอวะ อ๋อ อ๋อ โอ้ไม่ไหวแล้วโอ้โหลงดีกว่า ไหวแล้วเอา เอา เอา อะไรวะน่ะ ไม่ไหวแล้วรถ เฮ้ย โอ้เริ่มจากจุดไหนก่อนดีวะคำนวณใหม่อีกรอบดิ
ลงมานี่เลยมึงอะ
อ๋อไม่ทันละ
มามึงอะ
เอ้ามึงโยนอะไรนะอ๋อ
ลงมา
เอ้าไอ้เหี้ยโง่ที่ไหวเลยชนเสาไฟแม่ง
ต่อยต่อย
โอ้ย ไม่ตัดหน้ารถอีกเอา
ต่อยมันซ้ำมันอืม
โอ้ ยเฮียใจเย็น
อืม
โอ้ย จะเอาใช่ไหม เอาใช่ไหม ท่าทางน่าจะขับไม่ท่าทางน่าจะเมาอะมา เดี๋ยวขับแทนให้แล้วกัน ไปเที่ยวเช้ามืดเลยนั่นแหละ
ตรงไปแล้วเลี้ยวขวาอีก100 เมตร
โอเคเอาแล้วมึงไปชนเขาทำไมนะ ดูมันขับดูมันขับไอ้เหี้ย รถไม่มีแม่งเอาใหญ่เลย
เลี้ยวขวา
ระบบติดตัวทำงาน เอ้ย เอ้ยคันนี้ก็ได้มั้งเนี่ย เอา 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 อะไรของมัน อะไรของมันเอาโอ้ยตำรวจตำรวจ ตำรวจรัสเซียมันเถื่อนอย่างนี้วะจอดให้ผมหน่อยเร็ว ชนตูดตำรวจไม่ได้แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกระบะกระเด็น สัตว์กันชนกระเด็น โอ้โหไปอย่างเร็วเลย โอ้โหเอา เอา เขา เหี้ยอะไรของมันวะ ไม่ชนตูดเขาอีก อะไรอยู่กลางถนนวะน่ะ อ๋อไฟเขียวไฟแดงไม่มีความหมายเหี้ยที่นี่แม่ง ความหมายไม่น่าจะมีเฮ้ยมืดแล้ววะโอ้โห สวยงามจะจัด โอ้ มันมีอะไรวะในฟางเนี่ย ฮะ เอ้า เฮ้ยไม่ใช่รถคันนี้ตำรวจไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย โอ้โหโอ้ย ลืมดู คันนี้ก็ได้วะมา
เฮ้ยเปิดประตูผมทำไมเนี่ย
ไม่ต้องนั่งมึงอะลงไปเลย
โอ้ยอย่าเออ
เออเพลงมันเดียวเมื่อกี้รถอะไรวะหน้าแหกอะ
ตรงไป
ถูกไป
ตรงตรงอย่าเลี้ยวดิสัตว์ตรงนะ เพลงอะไรวะเพลงมันแปลกๆว่ะ
เลี้ยวขวา
เออเออ อะไรของมึงเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
เฮ้ยเฮ้ย
เลี้ยวขวา
อะไรของมึงวะเนี่ย
ตรงไป
เฮ้ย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 ด้านหน้าด้านหน้า
เลี้ยวซ้าย
ด้านหน้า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 ไม่เห็น เฮ้ย
เลี้ยวขวา
เฮ้ย
เลี้ยวซ้าย
ไม่เยี่ยมมันไปถอยหลัง
เลี้ยวซ้าย
AI กระจอกกระจอกเฮ้ยตำรวจ ตำรวจไม่โอ้ย โอ้ จอดได้ไหมจอดจอดนะเออ
เฮ้ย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 ทำอะไรเนี่ยไอ้
อ๋อ
ไอ้
ตำรวจชนได้
ไอ้รถฉันรถฉันเอามา
รถสวย
ตรงไป และเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายด้านหน้าหรือเปล่าวะ เลี้ยวซ้ายตรงไหนวะ ด้านหน้าเหรอ นำทางไงดิ
เลี้ยวขวา
ด้านหน้า
อีก10 เมตร ตรงไป เลี้ยว ซ้ายไปอีก1 กิโล
รถมันมืดอยู่เว้ย เลี้ยวซ้ายเหรอ โอ้ยเลี้ยวซ้าย เลี้ยวไม่ได้ชิบหาย
ตรงไป
รถ ข้างหน้าเป็นยังไงวะรถ เอาเอ้ยไม่ใช่ซูมอย่างนี้เอา รถหน้าแหกหมดแล้วเฮ้ยป้าใจป้าผมขอโทษ กระเด็นไปแล้ว
ตรงไปในอีก10 เมตร
อุ้ย
แล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา เอ้ย เชี่ยเลี้ยวไม่ได้ เลี้ยวกลับ โอ้ โห
ตรงไปอีก 2 กิโล
บรรยากาศ อุ้ยบรรยากาศมัน สวยจังเลย ตำรวจจับใครกันล่ะ เฮ้ยตรงนี้มันใช่เหรอวะ เฮ้ย ใช่ทางนี้แน่เหรอวะ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาตรงไหน บอกด้วยดิว่าเลี้ยวตรงไหนอะ
ตรงไปอีก20 กิโลแล้วเลี้ยวซ้าย
อุ้ย ตำรวจมันจะจับกูข้อหาอะไรวะเนี่ย
ตรงไปแล้วเลี้ยวขวา
ระบบดีตัวทำงาน ไม่ไหวแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วโอ้ยอย่าเหยียบกู เออ เหยียบกู โอ้ย โอ้ย โอ้โห ไม่ไหวแล้วไอ้ลาก่อนมึง ตำรวจวะ ตำรวจชนกันเองด้วยเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ย ชนกันไม่เกรงใจตำรวจ โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ยตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยพี่ใจเย็นเอาไม่ทันละ โอ้ยตายแล้วเอามานี่มา อืม อืม สุดยอดมากเลยรถคันเก่ากลายเป็นสีดำไปแล้ว เออไป
เลี้ยวขวาแล้วจะถึงจุดหมาย
ไม่แน่ใจจะไม่ถึงทะเลทรายเลยแม่ง อุ้ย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 
เลี้ยวขวา
รถแม่งเสียหลัก
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาตรงไหนมันมีที่เลี้ยวไหม
แล้วเลี้ยวซ้าย
โอ้โห โอ้ย โอ้โห
เลี้ยวซ้าย
รถหลัก
เลี้ยวซ้าย
โอ้ เออ
กลับรถ
เออทำไมรถคันนี้มันถอยหลังอะ
กลับรถ
<laughs>
กลับรถ
ทันละ ค่อยกลับได้ไหมอะ
ตรงไปอีก1 กิโล
ไม่ต้องตรงแล้วลงแม่งเลยดีกว่า รถกากเกินไปแล้วในรถคนขับมันหลับในหรือยังไงวะ
โอ้ยเช้าแล้วล่ะโอ้ยโอ้ย
รถมันถอยหลังได้ไงวะ
โอ้ยโอ้ย
เออเนี่ยขับแค่เนี้ยมันยากตรงไหนวะถอยก็ได้
เลี้ยวขวา
ตรงนี้แน่เลย เออ
ตรงไปอีก1 กิโล
โอ้โหเงียบไปมึงอะ โอ้โห
เลี้ยวขวา
โอ้โห แม่
ถึงจุดหมายแล้ว
โอ้โห โอ้โหจุดหมายอะไรวะเนี่ย ไหนๆก็มาถึงละ วิ่งเดินชมพุ่มไม้สักหน่อยก็แล้วกัน มันดูดอกทานตะวัน แค่นี้แหละที่อยากมา <laughs> โอ้โห บรรยากาศสวยๆ เออมีแค่นี้แหละกลับละ โอ้ ทะเลน้ำใส นี่แหละที่แห่งนี้แหละที่อยากลงมาเล่นน้ำอ่ะ สักครึ่งตัวคงไม่เป็นไร